สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อมาแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ร่วมสามสำนักเด้อค่ะเด้ออาจารย์โชคประทานพรแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนาม หลักร้อยแอดมินหนูน้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่รอหลักร้อยแอดมินหนูน้อยมาเบิ่งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณอาจารย์โชคประทานพรแล้วกะแม่ เอฟ ซี บอออกนามเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะบ่เว้าหลายใหญ่ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันสิยาว เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาของอาจารย์โชคประทานพรเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อไก่สิแตกแล้วท่านผู้ชมสามตัวสามตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบ่ท่านผู้ชมแปดสี่หนึ่งน่าเสียดายเนาะท่านผู้ชมน่าสิเป็นแปดสี่สองอาจารย์โชคประทานพรเลขเด่นเขาที่เด่นสี่ว่างงวดที่สามเด้อค่ะเด้องวดนี้เป็นงวดที่สี่เด้อท่านผู้ชมเลขเด่นว่างงวดที่สองเลขเด่นมีสองงวดงวดที่หนึ่งบ่มีแต่ว่าเลขเด่นของอาจารย์โชคประทานพรงวดที่ว่างวดแรกเนาะค่ะเนาะที่อาจารย์ให้มาหกเข่าหกอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าเราต้องรูดเอามันบ่อยู่เป็นหลักแหมท่านผู้ชมอาจารย์เพิ่นเน้นหลักร้อยละแต่ว่ามันบ่อยู่หลักร้อยมันไปอยู่หลักสิบไปอยู่หลักสิบล่างงวดล่าสุดงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะเลขเด่นอาจารย์เข้าที่เด่นสี่ได้เด่นสี่กับหนึ่งเด่นสี่รองหนึ่งเข้าที่เด่นสี่ก็ยังเข้าตัวเด่นคือเก่าอยู่ท่านผู้ชมเข้าสี่หลักหน่วยบนเด้อค่ะเด้องวดนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะป้าท่านผู้ชมวันนี้หนูน้อยมักเลขนำอาจารย์โชคประทานพรดิมักเลขสามตัวของอาจารย์ไหมท่านผู้ชมคือเป็นตาตาแตกแถบุท่านผู้ชมมาเบิ่งไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะอาจารย์โชคประทานพรงวดนี้ได้เด่น อาจารย์งวดนี้ให้บนล่างมา มานำกันเลยท่านผู้ชมบ่ได้แยกบนแยกล่างแต่ว่าให้บนล่างมานำกันไปกลับนำเด้อค่ะเด้อเลขเด่นงวดนี้ของอาจารย์โชคนะคะได้เด่นห้าเด่นห้ารองสองเด่นห้ารองสองเด้อท่านผู้ชม เด่นห้ารองสอง สามตัวบน สามตัว สามตัวมีหกคู่ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดแปดห้า เจ็ดเก้าห้า หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า สองห้าแปด ชุดสามตัว มีหกคู่เด้อค่ะเด้อหกคู่หกหาง เน้นเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดเก้าห้าเน้นสองคู่สองหาง หนูหน่อยมักเลขนำอาจารย์แท้ธรรมชม มักแถวนี่ธรรมชมมักแถวนี่ เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้าแถวนี้บ่มักธรรมชมมักแถวนี้ บ่มักแปดธรรมชมวันนี้หนูหน่อยบ่มักแปดแปดสิมาอยู่บ่ แปดบ่เป็นตามาเด้อธรรมชม บ่มักแปด คลิปหน้าเจอกันร่วมเลขเด่นหาสูตรแอดมินหนูหน่อยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม สิฟันรูดให้พ่อแม่พี่น้องตัวใดถ้าติดตามรับชมท่านผู้ชม ต่อมาสองตัว สองตัว สองตัวบนล่าง สองตัวบนล่างเด้อค่ะเด้อ งวดนี้อาจารย์ให้ สองตัวบนล่างเลยท่านผู้ชม สองตัวบนล่างวันหนึ่งหันให้ล่างขึ้นบนนะคะเนาะ งวดนี้บนล่างไปกลับด้วยเน้นตรงๆ แต่ไปกลับไว้ด้วยนะคะ สองตัวบนล่าง ยอดตัวหน่อยลงแน่เด้อท่านผู้ชมบัดนี้มันสิบ่พอ ห้าแปด ห้าเก้า สองเจ็ด สองแปด พอบ่ล่ะท่านผู้ชม สองเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า และหนึ่งห้าท่านผู้ชม คำนวณกระดาษบ่พอดี อยู่นี่เด้อค่ะเด้อหนึ่งหา คำนวณกระดาษบ่พอดีท่านผู้ชม เน้นเจาะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แนวทางลาวพัฒนาอาจารย์โชคประทานพร งวดนี้ภาพพ่อแม่พี่น้องแตกซ้ำตัวในเด้ออาจารย์หนูหน่อยมักเลขนำอาจารย์เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเก้าห้าหนึ่งห้าเก้า คูณหกกลับไว้นำเด้อท่านผู้ชมอย่าลืมคูณหกกลับไว้ด้วย ถ้าเลขมา ก็สิได้ตรงๆเลยนะคะเนาะ บ่คิดมักแปดท่านผู้ชมหนูน้อยบ่คิดมักแปดเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับร่วมเด็กเด่นหาสูตรเด้อค่ะเด้อ สิพาพ่อแม่พี่น้อง เรียนตัวใดท่านผู้ชมงวดนี้ อาจารย์โชคเพิ่นเด่นหารองสอง เลขเด่นเพิ่นก็คือหาเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าสถิติว่างมาสองงวดเข้าแต่ตัวเด่นเด้อค่ะเด้องวดแรกอาจารย์ให้หกงวดที่สองให้สี่กับหนึ่งก็ยังเข้าตัวเด่นอยู่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมต่อมาหลักร้อย หลักร้อยแอดน้อย หลักร้อยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาชนปังเลยท่านผู้ชมหลักร้อยแอดมินหนูน้อย พ่อแม่พี่น้องย้ำเด้อค่ะเด้อหลักร้อยแอดมินหนูน้อยเข้าบ้างหลุดบ้าง แต่ว่าเป็นเลขเด่นลาวพัฒนาเดินดีบนล่าง นะคะ อย่าเน้นแต่หลักร้อยเด้อค่ะเด้อเป็นเลขเด่นลาวพัฒนาบนล่างไปได้ทุกหลักนะคะ บางงวดกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อหลักร้อยสูตรนี้ อย่าว่างใส่แต่หลักร้อยเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ แอดมินหนูหน่อยคิดว่าต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว เลขเด่นหลักร้อย งวดนี้ได้เด่นสามสี่ห้าชนกับของอาจารย์ อาจารย์โชคท่านผู้ชมไปที่เด่นห้า สามสี่ห้ามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว แม่นบ่ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อต่อมาของแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามของแม่ เอฟ ซี เป็นเลขเด่นที่เดินดีเหมือนกันนะคะ แม่ เอฟ ซี บ่ออกนามท่านผู้ชม แม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามงวดที่ผ่านมาเข้าที่เด่นสอง งวดที่ผ่านมาชนกันสองกับสอง หนึ่งกับสอง แต่ว่ามาเด่นสอง แม่ เอฟ ซี กับหลักร้อยนี่เทียบกันเบิ่งเด้อท่านผู้ชม ถ้าชนกัน ต้องมีให้เห็น งวดนี้ บอชนกัน โอกาสจับคู่กันได้ งวดนี้ท่านผู้ชม โอกาส หนูหน่อยว่า บ่แม่นได้เลขแล้วบ่ท่านผู้ชมโอกาสจับคู่กันมาได้ งวดนี้บ่ชนกันเด้ท่านผู้ชม บ่แม่นโศกสิเข้าข้างอยู่ว่าท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ นั่นเด้ท่านผู้ชม หรือว่าของแม่ เอฟ ซี สิกอดข้อกันมาเอง แม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทาง เด่นลาวพัฒนาแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี สอนสูตรให้หนูน้อยนะคะสูตรนี้ สอนแล้วทำเองลงเอง เลยนะคะเนาะ ตอนนี้แม่ เอฟ ซี สอนสูตรหนูน้อยอีกแล้วท่านผู้ชมเด่นตัวเดียวบนล่าง รูดตัวเดียวบนล่างท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้เฮ็ดแล้วแต่ว่างวดนี้บ่ทันว่างเด้อค่ะเด้อคุณแม่ หนูน้อยขอเบิ่งก่อนเพราะว่าสถิติหนูน้อยเฮ็ดย้อนหลัง มันหลุดหลายกว่าเขา เด้อค่ะเด้อคุณแม่มันหลุดหลายกว่าเขา เดี๋ยวเบิ่งไปจักหน่อยก่อนจังว่างนะคะเนาะ เด่นแม่ เอฟ ซี งวดนี้ได้เด่นหนึ่งศูนย์เก้าท่านผู้ชม ต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวหรือสองตัวท่านผู้ชมเป็นเลขเด่นที่เดินดีมากไม่แพ้กันกับหลักร้อยปูสังขะ เด่นเดินดีแอดน้อยเลขติด มีแต่สูตรเดินดีๆท่านผู้ชมแต่ว่า จับคู่กันบ่ได้เนาะค่ะเนาะงวดนี้ท่านผู้ชม บ่แม่นโศกสิเข้าข้างเฮาแล้วบ่ท่านผู้ชม ถ้าบ่ชนกันพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งศูนย์เก้าสามสี่ห้า จับใส่กันเลยเด้อค่ะเด้อ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า จะได้หกคู่หกหางเท่านั้น ชนกับของ อาจารย์โชค หนึ่งหากระชนที่ท่านผู้ชมแนมเห็นบ่หนึ่งหา หนึ่งหาอยู่นี่เด้อค่ะเด้อมันคำนวณ บ่พอท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลยเขียนมองนี่ อย่าว่าเด้อว่าเลขออกหนึ่งหามาแนมบ่เห็นท่านผู้ชม ตัวนี้เด้เป็นตัวสำคัญท่านผู้ชมหนึ่งห้านี่เขียนหน่อยๆลี่ๆลับๆนี่ล่ะท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยวิเคราะห์ตามทางเลขท่านผู้ชม ที่แน่ๆกับสองสูตรนี่ล่ะท่านผู้ชม หลักร้อยกับแม่ เอฟ ซี ถ้างวดใดบ่ชนกัน ให้จับใส่กันเลยนะคะหกคู่หกหางบนล่างไปกลับ ถ้าเลขมาชนปังเลยท่านผู้ชม ห้าเก้าเก้าห้า มักอยู่เด้เนาะท่านผู้ชมมักนำบ่ท่านผู้ชม เอามีประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนาในคลิปนี้รวมสามสำนักสำหรับท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ จะสั่งกาแฟยาสีฟันหรือยาแก้ปวดหลังปวดเอวนะคะ โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะเด้อสำหรับกาแฟ ยาสีฟันและก็ยาบ่มีแต่สบู่ท่านผู้ชมไม่มีแต่สบู่ พ่อแม่พี่น้อง โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะสนใจเข้ากลุ่ม ไลน์ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ